ตำนานท่าตาจวง ปาฏิหาริย์แห่งความรักและความเสียสละ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ กรุงศรีอยุธยา มีชายคนหนึ่งนามว่า จวง เขาเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมแก่กล้า และมีจิตใจเมตตา ตาจวงสามารถร่ายเวทมนต์เพื่อปัดเป่าความทุกข์ร้อนให้ชาวบ้าน และเขายังมีความลับอย่างหนึ่งคือ เขาสามารถแปลงกายเป็นสรรพสัตว์ได้ทุกชนิดตามที่ใจปรารถนา ตาจวงมีภรรยาที่รักมากสองคน คือ นางอรุณ และนางสุวรรณ ทั้งสองกำลังตั้งครรภ์และเฝ้ารอคอยที่จะได้เห็นหน้าลูกน้อยในเร็ววัน บ้านของพวกเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่น และความเอาใจใส่ที่ตาจวงมีให้แก่ภรรยาทั้งสองเสมอมา อยู่มาวันหนึ่ง นางอรุณเกิดแพ้ท้องอย่างหนัก และอยากรับประทาน ลูกสมอ จากป่าในเมืองสุพรรณบุรีเป็นอย่างมาก ตาจวงเห็นความตั้งใจของภรรยา จึงตัดสินใจพา ทั้งนางอรุณและนางสุวรรณเดินทางออกจากอยุธยา มุ่งหน้าสู่ป่าลึกในเขตเมืองสุพรรณ เมื่อเดินทางมาถึงป่าเมืองสุพรรณ พวกเขาได้พบกับต้นสมอที่ออกผลดกเต็มต้น นางอรุณและนางสุวรรณต่างดีใจมาก ตาจวงปีนขึ้นไปเก็บผลสมอที่แก่จัดลงมาให้ภรรยาทั้งสองอย่างเต็มอิ่ม ทั้งสามใช้เวลาพักผ่อนอยู่ในป่าด้วยความสำราญใจก่อนจะเดินทางกลับ แต่ในระหว่างทางกลับเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ท้องฟ้าที่เคยแจ่มใสกลับมืดครึ้ม ลมพายุพัดกระโชกแรง และฝนตกหนักอย่างไม่มีทีท่าว่าจะหยุด ทั้งสามเร่งเดินทางจนมาถึงคลองระกำ แต่ทว่าน้ำในคลองกลับหลากเชี่ยวและล้นตลิ่งจนไม่สามารถข้ามไปได้ พวกเราจะข้ามไปได้อย่างไรกัน พี่จวง น้ำเชี่ยวขนาดนี้ลำพังพวกเรายังพอไหว แต่ลูกในท้องล่ะ นางอรุณและนางสุวรรณเอ่ยด้วยความกังวลใจ ตาจวงมองสายน้ำที่กว้างขวาง และรู้ดีว่าหากไม่ทำอะไรสักอย่าง พวกเขาอาจจะติดอยู่ที่นี่และเกิดอันตรายได้ ตาจวงตัดสินใจใช้วิชาสุดท้าย เขาหยิบขันน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่พกติดตัวมามอบให้นางอรุณ พี่จะแปลงกายเป็นจระเข้ใหญ่ เพื่อให้เจ้าทั้งสองขี่หลังข้ามน้ำไป เมื่อถึงฝั่งแล้ว เจ้าต้องรีบเอาน้ำมนต์ในขันนี้ราดที่หัวพี่ทันที เพื่อให้พี่กลับคืนร่างเป็นมนุษย์ ตาจวงกำชับอย่างหนักแน่น ทันใดนั้น ตาจวงก็ร่ายพระเวทและกระโดดลงไปในน้ำ ร่างของเขาขยายใหญ่ขึ้น จนกลายเป็นจระเข้ยักษ์ที่ดูน่าเกรงขาม แต่แววตาของจระเข้ตัวนั้นยังคงมีความอ่อนโยน และจดจำภรรยาทั้งสองได้ นางสุวรรณเห็นดังนั้น จึงค่อยๆก้าวลงไปนั่งบนหลังจระเข้อย่างระมัดระวัง นางอรุณตามขึ้นไปนั่งบนหลังจระเข้อีกคน จระเข้ตาจวง เริ่มว่ายน้ำฝ่ากระแสที่เชี่ยวกรากอย่างอดทน เขาระมัดระวังทุกฝีก้าวเพื่อไม่ให้ภรรยาและลูกในท้อง ต้องได้รับความกระทบกระเทือน ท่ามกลางเสียงฟ้าร้อง และสายน้ำที่พยายามจะพัดพาพวกเขาไป เมื่อถึงฝั่งอย่างปลอดภัยจระเข้ตาจวงชูคอขึ้นเหนือน้ำเพื่อรอคอยให้นางอรุณรดน้ำมนต์ตามที่ตกลงกันไว้แต่นางอรุณที่ยังอยู่ในอาการตกใจและหวาดกลัวภาพจระเข้ยักษ์ตรงหน้ากลับเกิดความประหม่าจนควบคุมสติไม่อยู่ หวาย นางอรุณร้องลั่นด้วยความตกใจเมื่อจระเข้ขยับตัวขันน้ำมนต์หลุดมือร่วงลงพื้นและคว่ำลงน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ซึมหายไปในดินจนหมดสิ้นนางสุวรรณพยายามจะเข้ามาช่วยแต่ก็ไม่ทันเสียแล้วตาจวงไม่สามารถกลับคืนร่างเดิมได้อีกต่อไป